ระบบน้ำในสวนอัตโนมัติ ที่จังหวัดนครนายก ตรงนี้ ทั้งหมด แปดโซนนะครับ ใช้ปั๊มสองแรง ครับแยกเป็นโซนนะครับ หัวสปริงเกอร์เป็นแบบปีกผีเสื้อ จ่ายน้ำที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ตรงนี้จะมีเป็นระบบ น้ำพุและน้ำวนในสระ ที่มีรูปดาวนะครับ อันนี้สระสำหรับสระที่ เอาน้ำบาดาลขึ้นมาเติมแล้ว จ่ายไปในแปลงนะครับ เริ่มโซนที่สองนะครับ อันนี้คือโซนที่สอง พื้นที่ตรงนี้ประมาณห้าไร่นะครับ ห้าไร่ เป็นคล้ายๆหนองนาโมเดลนะครับ มี มีปลูกข้าว ผัก คะน้าทองคำ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีบ้านพักสองหลัง เมื่อจบโซนที่สองก็จะเริ่มโซนที่สามต่อไปนะครับ โซนที่สามจะอยู่ที่บ่อ บ่อลูกนู้นนะครับ ไกลนิดนึง เดี๋ยวผมจะซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ ตรงต้นไทรนะครับตรงนั้น เห็นกำลังทำงานนะครับ ความยาวของแปลงนี้ประมาณสองร้อยเมตร พอตามเวลาที่กำหนด ระบบ timer ก็จะ ตัดโซนที่ทำงานแล้วแล้วไปต่อโซนที่ยังไม่ทำ นะครับ ตอนนี้โซนที่ ที่ห้านะครับ ที่ห้า แต่ละโซน จะมีหัวประมาณ เก้าสิบ ถึงร้อยหัว บางโซนก็แปดสิบก็มีนะครับ นี่โซนที่หกนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยครับ โซนที่หก มีโซนที่เจ็ดนะครับ ซึ่งกำลังทำงานอยู่ ซ้ายมือเนี่ยครับตรงนี้นะครับโซนที่เจ็ด